เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับกลับกันมาอยู่ในเกม Dyson Sphere Program อีกแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับเราจะทำอะไร ในวันนี้ครับเราจะทำการทำโรงงานให้กับสิ่งหนึ่งอย่างที่จำเป็นมากในการวิจัยของเรานะครับ เป็นวัตถุดิบชิ้นหนึ่งที่จำเป็นมาก มันก็คือตัวนี้นะครับผมไปที่เทคโนโลยีทีนก่อนเลยก็คือตัวนี้นะครับแร่แมทริกซ์สีฟ้านะครับผมซึ่งผมก็ได้วิจัยนอกคลิปเสร็จแล้วเนาะก็จะวิจัยก็จะได้เป็นทางด้านของแร่แมทริกซ์แล้วก็เป็นโรงงานผลิตนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงที่ผมวิจัยไปก็คือเหมือนที่ craft ของอัตโนมัตินะครับผมคล้ายๆ smelter เนาะแต่ว่าจะเป็น craft กันคนละประเภท ซึ่งผมจะพาทุกคนมาดูความสำคัญเนาะเห็นไหมทุกคนนะไอ้ตรงนี้ก็ต้องใช้แร่แมทริกซ์สีฟ้าในการปลดล็อก อันนี้ก็ต้องใช้ อันนี้ก็ต้องใช้ซึ่งเดี๋ยววันนี้เป้าหมายของเราก็คือการทำแร่แมทริกซ์สีฟ้ากันเลย ซึ่งการเราปลดล็อกมาเนี่ยเราจะได้สิ่งนี้มาครับผมเป็นโรงงานให้เรา craft แร่แมทริกซ์เนาะก็คือตัวนี้เลยนะครับผมโอเค เป็นโรงงานในการ craft แร่แมทริกซ์ครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าสูตร craft ของแร่แมทริกซ์คืออะไร ซึ่งตามนี้นะครับผมสูตร craft แร่แมทริกซ์ก็คือเหมือนใช้ตัวแม่เหล็กที่มีตัวลวดทองแดงเคลือบนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแผงวงจรนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยในการทำโรงงานให้กับแร่แมทริกซ์สีฟ้าของเรานะครับผมโอเค ซึ่งเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนว่าแต่ละอย่าง craft ยังไงนะครับผม เริ่มจากทางด้านของตัวขดลวดทองแดงตัวนี้ก่อนไหมว่า craft ยังไงอ่าทุกคนเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับโครงสร้างของขดลวดทองแดงเนี่ยสิ่งที่ต้องใช้ craft ก็คือ มีทางด้านของแม่เหล็กแล้วก็แผ่นทองแดงนะครับผมซึ่งของเราก็เตรียมพร้อมเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการมาเชื่อมโรงงานให้มัน craft เป็นสิ่งสิ่งเดียวอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะดูทางด้านของแผงวงจรกันบ้างโอเค แผงวงจรใช้ทางด้านของเหล็กแล้วก็แผ่นทองแดงนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการสร้างโรงงานกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำสคริปต์นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสร้างอะไรในคลิปนี้นะครับผมเราไปลุยกันเลย
Many, many minutes later.
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ทำการสร้างโรงงานของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังมาพร้อมกันเลยนะครับเอาละครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันนะครับผมคือเริ่มแรกมาเนี่ยเรามีตัวของที่เก็บแผ่น iron ไว้ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเราเปลี่ยนใหม่นะครับผมเราเริ่มทำการที่จะทำเส้นทางไปตรงนี้นะครับผมแล้วเราทำการเปลี่ยนจุดพักมาไว้ตรงนี้แทนเนาะอ่าที่ต่อมาคือตัว magnet เหมือนกันเราก็ทำการเปลี่ยนเหมือนกันครับผมมาให้เป็นจุดพัก item อยู่ตรงนี้แทนอ่าส่วนตรงนี้ปุ๊บก็มีการเหมือนอันนั้นนะครับผมมีการแบ่งแยกสายการผลิตเนาะอย่างตรงนี้ใครที่อยากได้ iron เพิ่มก็ในอนาคตสำหรับใครที่อยากได้ใช้ iron ที่เป็นแผ่นเนี่ยก็จะแบ่งแยกใช้แยกใช้แยกใช้ได้ ซึ่งก็เหมือนคล้ายๆกับตรงนี้เนาะที่แบบใครอยากได้เหล็กไปทำอะไรบ้างก็ทำตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับผมโอเคต่อมาตรงนี้ก็เป็นตัวของแม่เหล็กเนาะแต่แม่เหล็กเนี่ยผมยังไม่ทำสายแยกเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่ามันต้องใช้ craft อะไรบ้างซึ่งโรงงานทั้งหมดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นชั่วคราวก็ได้นะครับผมเพราะว่าเรายังไม่รู้ไงต้องใช้อะไรบ้างโอเคแล้วแม่เหล็กก็แยกเข้ามาเข้าสู่โรงงานตรงนี้ปุ๊บอ่าแล้วตรงตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับตัวของทองแดงเนาะลากเข้ามามีที่พักตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มีตรงสายกลางนะครับให้เราเลือกที่ว่าจะไปทางไหนแล้วก็มีคนดึงแม่เหล็กไปใช้อ่าเช่นตรงนี้อ่าให้ง่ายๆเลยทุกคนคนที่ดึงไปอ่าอย่างตรงนี้ตรงกลางใช่ไหมสายกลางดึงเข้าไปที่ทำอะไร ดึงเข้าไปจะทำทางด้านของแม่เหล็กเนาะส่วนตรงนี้ดึงเข้าไปทำการ craft ส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมโอเคแล้วเสร็จแล้วปุ๊บพอวัตถุดิบเข้ามาด้วยกันเป็นแผ่นเหล็กอ่ะดูแผ่นเหล็กเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมทุกคนฟืบเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มีแผ่นทองแดงเข้ามากลายเป็นเหมือน circuit board นะครับผมอ่ะตรงนี้ก็เป็นการครับเป็นที่ครับทางด้านของแท่นแม่เหล็กเนาะโอเคเสร็จแล้วปุ๊บพอทั้งสองอย่างครับเสร็จปุ๊บลากทั้งหมดเข้ามาเออผมยังไม่ทำสายต้องแยกขออภัยนะครับผมอ่ะได้แล้วโอเคอธิบายต่อพอเราได้สำหรับทองทองแดงเสร็จแล้วใช่ปะแล้วก็ลากมันเข้ามาสู่สายการผลิตแร่ matrix ของเราตรงนี้มีทางเข้าสองอันแล้วก็ส่งออกเข้าสู่ storage นะครับผมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้โรงงานเรายังขาดไฟฟ้าใช่ไหมทุกคนซึ่งเราก็จะมาทำการดำเนินวางไฟฟ้าให้กับโรงงานนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราขอเวลาแป๊บนึงนะครับผมมานะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการ craft เสาไฟฟ้ามาบ้างแล้วเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทยอยวางกันเลยเออผมจะบอกทุกคนหนึ่งอย่างว่าว่าทำไมผมถึงต้องทำการมีจุดพักเนาะเพราะว่าอย่างบางอย่างทุกคนมันต้องใช้ทางด้านของ magnet หรือ iron พยา craft อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ต้องการให้แบบมันอัตโนมัติเพราะบางอย่างเราก็ craft เองได้ไงมันไม่ต้องรอนานเพราะฉะนั้นผมก็บางอย่างผมก็จะทำการให้แบบว่ามันไม่ต้องอัตโนมัติเนาะก็คือสำหรับไอ้ตรงนี้แหละเพราะว่าอย่างบางทีผมจะ craft เสาพลังงานเนี่ยผมก็จะมาเอา magnet แยกได้กดขีดตรงนี้แล้วก็หยิบ magnet ไป craft เสาพลังงานได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็เหลือไฟฟ้าตรงนี้อีกใช่ไหมโอเคเหลือไฟฟ้าตรงนี้อีกแล้วก็แปะไปนะครับผมตรงนี้ได้ไฟฟ้าหมดแล้วแล้วก็เหลือตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคเสร็จเรียบร้อยอ่ะให้ผมดูลากแม่ลากทางด้านของแผ่นทองแดงเข้าสู่ตรงสายกลางแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นทางแยกออกไปเข้าสู่สายการผลิตตรงนี้พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็มีการค้าทางด้านของแผ่นและแผ่นก็จะมารอเข้าโรงงานนะครับผมอะไรประมาณนี้อ่ะดูความไหลลื่นครับผมอ่ะตรงนี้ผมลืมทำทางที่จะดึงออกมาก็ดึงให้เขาหน่อยโอเคสำหรับตรงนี้แม่ทางด้านของ magnet ก็แม่เหล็กก็พยายามเข้าไปที่สายการผลิตแล้วนะครับผมโอเคเข้าไปดินที่เรียบร้อยแล้วก็ craft ออกมา ได้เป็นทางด้านของ magnet ใส่ทองแดงนะครับผมโอเคแล้วก็เข้าสู่ที่ผลิตทางด้านของแร่ matrix ที่เรียบร้อยครับผมซึ่งทำไมถึงไม่วางไฟฟ้าเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเปิดการผลิต matrix ไปพร้อมๆกันนะครับผมโอเคแล้วก็จะทำการวางไฟฟ้าแล้วนะครับผมเอาวางไป อัน นี้แล้วก็ตรงนี้โอเคครับแล้วก็ เข้าเข้าสู่การผลิต matrix เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้าไปยังเอ่ยเฮ้ยไม่เข้าอ่ะ อ๋ออย่าลืมเลือกครับผมโอเคเข้าไปแล้วก็วิจัยสุดยอดครับความเฟี้ยวบังเกิดแล้วก็ได้แร่ matrix อันแรกของโลกเราที่เรียบร้อยนะครับผมอันที่สองตามมานะครับโอเค สำหรับวันนี้ภารกิจก็สำเร็จนะครับในการ craft แร่ matrix เนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่าโรงงานยังช้าไปซึ่งผมจะมาสอน trick เพิ่มเติมนะครับผมขอ craft ไอ้ห้อง matrix เพิ่มเติมก่อนโอเครอแป๊บนึงนะจ๊ะเอาละครับผมตอนนี้ผมก็ทำการ craft ของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือทางด้านของโรงงานผลิตแร่ matrix เพิ่มเติมนั่นเองซึ่ง บางทีทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย มันผลิตช้าจังเลยอะครับมันแบบไม่ทันใจวัยรุ่นเนาะซึ่งสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าไม่ใช่วางเครื่องซ้ำหนึ่งแล้วก็สองให้มันผลิตหลายๆอันแต่ไม่ใช่ครับเราจะทำแบบนี้ครับเพื่อประหยัดพื้นที่ในการวางชั้นที่สองเข้าไปแล้วก็ชั้นสุดท้ายก็คือชั้นที่สามแบบนี้อะไรประมาณนี้นะทุกคนซึ่ง ทุกคนเห็นได้ว่าตอนนี้มีแร่ที่ผลิตแร่ matrix ทั้งหมดสามอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งการผลิตเนี่ยมันจะไวขึ้นสามเท่าเนาะ ก็คือว่ามันเหมือนแบบว่าเหมือนกันแหละครับทุกคนแต่แค่ว่ามันจะแบบส่งให้โรงงานหนึ่งส่งให้โรงงานสองได้ด้วยแต่ว่าเหตุผลที่โรงงานสามเนี่ยไม่ผลิตเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไอเทมเนี่ยอย่างไอมันส่งมาไม่ทันเนาะพอไอเทมส่งมาไม่ทันก็เหมือนผลิตได้แค่นี้นะครับผมซึ่งความเร็วก็ขึ้นอยู่กับไอเทมที่เราส่งมาด้วยเนาะว่าไอเทมที่เราส่งมาเนี่ยมันเยอะหรือน้อยประมาณไหนนะครับผมซึ่งพอระหว่างนี้ก็เป็นการประหยัดพื้นที่แล้วก็ไม่ต้องทำท่อส่งไปหลายๆอันนะครับผมโอเคซึ่งพอเรามีทางด้านของการผลิตแร่ matrix ที่เร็วกว่าเดิมเนี่ยเราก็ต้องมีที่บรรจุที่เยอะกว่าเดิมใช่ไหมผมก็คือผมจะวางไว้ตรงนี้นี่ วาง storage แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะครับผมโอเคเห็นไหมประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คือมันดูแยกกันเนาะแต่ว่าพอมันเข้าจริงๆเนี่ยพออันนี้มันเต็มมันก็จะรวมกันนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ผลิตแร่ matrix เร็วขึ้นเยอะแล้วก็ได้แร่ matrix วันที่สองร้อยอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่ง เดี๋ยวใน อี พี หน้าผมจะใช้แร่ matrix ในการปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างให้ทุกคนมาดูพร้อมกันนะครับผมซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับเราก็ขอจากกันไปก่อนนะครับพร้อมกับแร่ matrix สุดเฟี้ยวของเราก็สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนเจอกันบ๊ายบาย